สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ
โอเคนะ
วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะคะฟาร์ม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อโค้ดครับ
ชื่อโค้ดนะพี่โค้ดนะครับนี่นะครับ
ฟาร์มพี่โค้ดนะคะ
ครับ
ควายงามนะคะ
พอดีอยู่ใกล้กับบ้านพอดีนะครับพอดีเห็นพี่เขาลง
<laughs> เราก็เพิ่งทราบว่าจะมีฟาร์มควายงามอยู่ใกล้ๆเรานะคะ
ใกล้ๆบ้านเราเนาะ
<laughs> นี่นะคะ
นี่นะครับโอ้สวยมากนะครับตัวนี้นะสูงร้อย
ตัวนี้โอ้โห
ร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบกว่านะครับ
อันนี้เป็นแม่ควายฝากผสม
อ๋อ
ฝากผสมด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ
นะคะตัวนี้สูงมากพี่น้องสูงกว่าข่อยอีกเด้ข่อยร้อยห้าสิบกว่าหนึ่ง
เข้าไปดูก็ได้ครับ
ครับผม
เดินเข้าไปตรงนู้น
ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ่ายข้างนอกก็ได้
ไปข้างนอก
เพื่อจะเห็นว่ามันสูง
อือหือ
สวยมากนะครับเป็นผสม
เข้าไป เป็น
เป็นพันธุ์อะไรมูล่าหรือเปล่าพี่ตัวนี้
เป็นเป็นเป็นจับครับ
เป็นจับ
อืมพี่น้อง
มันเคยผ่านควายไทยมาหรือยังครับ
น่าจะหนึ่งชั้นนะผมว่าครับ
เออหนึ่งชั้นเนาะ
ผม
อันนี้เคยมีลูกหรือยังคะลูก
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ
อืม
ถ้าของมันเลยมันจะเป็นรูปทรงหัวใจเลยพี่แบบขึ้นมาเออ
ใช่ถ้าเป็นเลือดร้อยนะ
ครับเลือดร้อยจะเป็นเขาเขาของ ของเออ
ยังมีครับ
จะเป็นรูปหัวใจ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ผสมมาชั้นหนึ่งแล้ว
เขาเขาจะโค้งมาหากันเป็นรูปหัวใจอย่างนี้เหรอ
เออเหมือน รูปหัวใจรูปหัวใจ
อ๋อ โอ้แล้วควายพี่เขาเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้ โอ้สวยทุกตัวนะครับ เอฟ ซี
อืม
ไปฝากผสมครับ
นี่ครับพี่เขาก็โอ้นะครับ
อุ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากเหมือนช้างเลยพี่น้องอุ้ยนี่
อันนี้เป็นลูกเบิ้มครับ
โอ้ยาว
อ๋อนี่ลูกเบิ้ม
ครับ
ทั้งยาวทั้งใหญ่พี่น้องเอ้ยนะครับ
ลูกของเบิ้มพันล้านนะคะตัวนี้
นี่นะครับ
อ่าหน้าในจออาจจะดูไม่ใหญ่นะแต่มาดูตัวจริง
โอ้เปิดน่าน่าจะเป็นกิโลนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
ละเออเนาะราคาหลักกิโลนะ
เป็นกิโลนะครับ
เป็นเป็นควาย
กิโลหนึ่งคืออะไรกิโลหนึ่งคือล้านหนึ่งนะพี่น้องนะครับ
<laughs> กิโลคือหลักล้านนะ
โมเมนได้กิโลหนึ่งสิบขีดนะครับล้านหนึ่งนะ
<laughs> เขาเขาพูดกันเป็นกิโลนะคะ
กิโลนะครับ
ราคาควาย โอ้นะคะ ตัวนี้สวย
สวยสวยสวยนะครับเอฟ
เดี๋ยวพี่เขาจะพาไป
ซี
พาไปไหนนี่
พี่เขาก็ใจดีนะพาเราดูนะครับ
เราชมเนาะชมฟาร์ม
เออมา ศึกษาดูด้วยเหรอครับว่าเขา
นี่แม่ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับโอ้ตัวใหญ่นะครับ
อืม
ลูกอายุห้าเดือนกว่า
โอ้ห้าเดือนสูงมากพี่น้อง
ห้าเดือนนะครับ
แสงเหนือ
<laughs> แสงเหนือ
แสงเหนือนะครับห้าเดือน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไล่
เป็นเป็นลูกของใครลูกเบิ้มใช่ไหมครับตัวนี้ก็
ลูกลูกแสงเทียนครับ
โอ้ลูก
ลูกแสงเทียน
ลูกแสงเทียนนะครับ
แสงเทียนเป็นลูกชายปางแปดริ้ว
ลูกชายปังเปิดริ้ว
อ๋อ
แสงเหนือไปทางโน้น
คือนอกจากที่ที่พี่เขามีควายแล้วพี่เขายังขายน้ำเชื้อด้วยไหมคะ เห็นเห็นมีป้าย
เออ
ที่ร้าน
มีมีแบบครับ
อ๋อมีมีมีน้ำเชื้อนะคะ
มีน้ำเชื้อด้วยนะครับ มีทั้งวัวทั้งควายเนาะพี่เนาะ
น้ำเชื้อวัวก็มีครับจะ
น้ำเชื้อ
ค่ะ
เป็นวัววากิว
ครบครบวงจรเลยนะครับ
แสงเหนือ
อือฮึ
ทางเหนือครับ
โอ้โหสวยมาก นี่
จะจะหนา
นี่พอโตอีกหน่อยเข้าประกวดได้เลยนะนี่
ก็
สวยๆนะครับ
คิดจะปั้นเข้าเข้าเวทีไหมคะพี่ตัวนี้
ต้องรอดูพัฒนาการครับว่าว่าจะไหวไหมแต่แต่ดอกจะใหญ่หน่อย
<laughs> อืม
ใหญ่ใหญ่
อืม
ครับ
มากนะครับ
เขาใหญ่
ดูดูดอกเนาะโคนเขาจะใหญ่นะครับ แค่อายุห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนไม่มีน้องกันนี่
นี่นะครับห้าเดือนนะครับ อืม
<laughs> แต่
ความสูงจะเท่าแม่แล้วเนี่ยพี่น้องนี่
ครับ
อืม
โอ้นะครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเก้า
การพัฒนานะครับสายควายสาย
อืมแม่สูงร้อยสามสิบเก้า
พันธุ์ควายไทยพี่น้องนะไม่หยุดยั้งนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อืมไม่หยุดยั้งนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่า อันนี้คือ
อันนี้เป็นเป็นถังแต่ก่อนเอาไว้หมักหมัก
หมักมันเหรอ
ใช่เอาไว้ให้วัวขุนนะครับ
โอ้
อ๋อ
หมักมัน
ครับตอนนี้
เมื่อก่อนเลี้ยงวัวด้วย
เออพี่ผมขอถามหน่อยเออควายเรานี่ให้มันหมักได้หรือเปล่าไม่
ไม่ไม่ไม่ดีครับ
ไม่แนะนำเนาะ
ไม่ดีให้คำแนะนำจากพี่เขานะครับเพราะพี่เขามีประสบการณ์
ครับ
แล้วก็มาขอความรู้จากพี่เขาด้วยนะครับวันนี้เนาะ
นี่ฟาร์มนะคะ เป็น กิจลักษณะมากนะ
โอเคนะครับ
แบบดูแลง่ายเนาะพูดถึง
นี่นะครับฟาร์มของเรานะครับ
อืม
โอ้ยทองภูพานนะครับตัวใหญ่มากพี่น้อง
พี่ทองไปไหนคะ
ไปผสมจริงครับ
อ๋อ ราคาที่พี่เอ่อไปผสมนี่คือคิดยังไงคะ คิดเป็นวันเหรอคะ
ไปหมายถึงไม่ครับของเพื่อนครับ
อ๋อ
ครับ คอกเพื่อน มันจะเป็นข้อหนึ่ง
แล้วก็ ตามพี่เขาเลยนะครับวันนี้เนาะ
ที่พี่
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเรานะครับ อีกไม่ไกลนะครับสามสิบกว่าโล
พี่น้องก็เห็นสร้างสร้างหรือควายอะนะ
อ่าพี่น้องครับดูโรงเรือน
<laughs> ควายหรือช้าง <laughs> ป้าดพี่น้อง <laughs> พี่น้องคอยว่าแม่นสร้าง
ดูโรงเรือนนะพี่น้อง โอ้ปานสร้างพี่น้องเอ้ยบาทนี้
โอ้ยมันเอ็ดหูอูหลุดอยู่อือ
เปิดประตูให้
<laughs> โอ้ย เป็นบุญตานะคะ ที่ได้มาเที่ยวชม
อืมนะครับ มีแต่ตัวสวยๆนะ
อืม พี่เขาใจดีมากนะคะ ที่เอ่อเปิดให้เรามาเที่ยวชมอุ้ยดูลูกดิ
เรานะ โอ
ลูกจะเท่าแม่แล้วอ่ะ
้
อุ้ยพี่น้อง
อันนี้แม่
อันนี้สูงเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบเก้าครับ
โอ้
อันนี้ท้องแน่เลยใช่ไหม
เราครับ
ใช่ครับท้องท้อง
เราคลอดได้นี่
ท้องห้าเดือนครับห้าเดือน
ห้าเดือนทำไมท้องใหญ่จังเลย
นี่ลูกชายเขา
ทำไมมันอ่างใหญ่ขนาดนี้
ลูกชายเขา
โอ้
โอ้ยตัวนี้สวยกว่าเมื่อกี้นี่อ่ะ
ลูกชายนะพี่น้อง
ลูกชายช้างอุดร
ยิ่งสูง
อ๋อตัวนี้ชาอ่าลูกชายของช้างอุดรอุ้ยรู้มากรู้มาก
ดูแข้งขาแข้งขาใหญ่มากพี่น้องเอ้ย
อู
สูงร้อยสามสิ้บครับ
อัตลักษณ์
อายุหกหกเดือน
นี่ร้อยสามสิบแล้วหกเดือนอ่ะ
โอ้ยนะครับ
หกเดือนกว่า
นี่ตัวนี้สวยกว่าเมื่อกี้นี่นะ
คนละคนละแบบ
อืมสวยคนละแบบ
คนละแบบ
ตัวนี้ขาใหญ่
ใหญ่แล้วก็สูงด้วยตัวนี้สูงด้วย
ขาใหญ่ สูง
อันนี้เขาความสูงก็ได้
อันนี้ลูกลูกลูกตัวไหนคะ
ลูกช้างอุดรแม่
ลูกช้าง
ลูกตัวตัวนี้อ๋อ
ใช่ใช่
หมายถึงคลอดออกมาผสมเลย
เท่าแม่
<laughs> จะเท่าแม่แล้วนะ
เท่ากับแม่แล้วเนี่ย
แม่ก็ท้อง
เฮ้ยออกไปแล้ว
ตอนนั้นผมขายไปแล้วนะครับ
นี่จะออกไปแล้วเนาะ
นะตัวนี้
เดี๋ยวยานมเขามาจับ
ตัวนี้ขายไปแล้ว
ใช่ขายไปหกแสนเก้า
หกแสนเก้า
อืมหกแสนเก้านะคะ ตัวนี้นะคะมีคน
เอานะครับ
ซื้อแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องเรามาเรามาพูดถึงราคาควายหลักแสนนะเนี่ย
หกแสนเก้าพี่น้อง ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะครับ
อ่าราคาราคาควายที่อยู่ที่หลักแสนนะหกแสนนะพี่น้องนะนี่ตัวเนี้ย
อย่าไปล้อเล่นนะครับ โอ้ ยหกแสนเก้า
ซื้อเรียบร้อยซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว
มันก็สมราคานะครับ มันสวยนะพี่น้องนะครับ
โอ้โห
ไปต่อได้นะครับ
อันนี้แค่หกเดือนนะคะ
เราไปต่อยอดได้นะครับตัวนี้
ตกเดือนละแสนนะราคา
ครับ
อันนี้ <laughs> อันนี้หกเดือนก็คือหกแสนแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาอัน อัน
โอ้แต่ละตัว
สบประมาทราคาควายไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ราคาควายไทยนี่โอ้โห แตะไม่ได้นะพี่น้องถ้าถ้าเข้ามาสู่การพัฒนาสายพันธุ์นะ
ตัวนี้ยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
แม่นี้ได้ แม่นี้ได้แชมป์งานกระเบือแห่งชาติที่สกล
โอ้ยได้แชมป์นะคะตัวนี้
งานกระบือแห่งชาติ
ปีหกห้าเนี่ยครับเดือนมกราที่ผ่าน
ปีหกห้า
อ๋อ ได้แชมป์ ปีหกห้านี้นะคะกับงานกระบือแห่งชาตินะ
ตัวนี้เป็น
รุ่นคอนเทส
แม่สาวใช่ไหมครับ
แม่แม่ลูกลูกลิงครับ
ลูกได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ลูกเขาขายไปแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เอ่อท้องอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับท้องสี่เดือน
โอ้ยอ่าถ้ามีการันตีว่ามีละเอ่อมีอะไรนะรางวัลนะ น่าจะ
ราคาไม่ต้องห่วง
เป็นหลักกิโลแหละ
กิโลเขาไม่ขายนะกิโล
ผมขายลูกเข้าไปกิโลสามขีดครับ
กิโลสามขีด
โอ้ยกิโลสามขีดนะลูกเขานะลูก
ล้านล้านสาม
ครับ
ลูกเขานะพี่น้องนะล้านสามนะนี่
ล้านสามแสนพี่น้อง
อือหือ
กี่เดือนพี่ที่ขายไปนะครับ
สิบเดือนครับ
สิบเดือนตัวเพศเมียใช่ไหมครับ
ใช่สูงเท่านี้ครับ
อืม
เพศเมียนะครับร้อยสี่สิบใช่ไหมพี่
ใช่ครับประมาณร้อยสิบ
น่าจะร้อยสี่สิบนะครับสี่เดือน
ช้างช้างช้าง
อะไรลูกอะไร
ความสูงนะครับ
ชอบเล่นครับ
อืมเออ ไม่ได้เอากลับหรอกหกแสนอ่ะ
ชอบเล่นโอ้ เชื่องมากนะครับเล่นได้
ลูกชายช้างอุดร สูงมากครับอยู่สูงอยู่แหละ
ครับดูเล็บดูเล็บเขานะครับสวยงามทุกอย่าง
สูงอ่ะ ดูขาเขาใหญ่มากอะ
ใหญ่มากนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่
ไม่อยากจะเชื่อพี่น้องเอ้ยนะครับ
ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เข้าช้างเลยนะ